Loira, vem balançar kuduro, oi, oi, oi.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจนะคะ ใน TikTok เนาะสำหรับใครที่มียอดหัวใจน้อยนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปลองเล่นดูกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้เนาะก็คือเว็บไซต์ KM SOCIAL นะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดหัวใจก็เลือกไปที่เฟซTikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดหัวใจนะคะ หรือยอดไลค์ของเรานั่นเองเนาะ ยอดหัวใจนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกมากมายเลยนะคะ ก็จะมีทั้ง rate ราคาแจ้งให้นะคะ แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้ สามารถที่จะเลือกสรรตามที่ต้องการกันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนเลือกกันครบหมดแล้วเนาะให้ทุกคนกลับไป Copy link นะคะ โดยกดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Copy link ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 26 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่าย 0.2 บาทนะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook IG YouTube Twitter นะคะ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็ต้องมาเติมเงินก่อนเนาะก่อนที่จะซื้อบริการต่างๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 1 บาทเลย ช่องทางแรกของเรานะคะ ก็คือการสแกน QR code พร้อมเพย์ทุกธนาคารเลยนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5%กันเลยนะคะ ช่องทางนี้เนาะและช่องทางที่ 2 นะคะ True Money Wallet นะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย เพียงกรอกยอดเงินของเราเข้าไปเนาะมันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติได้เลยนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะคริปโตเคอเรนซีสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวเวียดนามนะคะ อินโด มาเลเซีย หรือว่าประเทศอื่นๆ ก็สามารถที่จะเติมผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เติมขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5%กันเลยเนาะ ในส่วนของบริการนะคะ ก็เหมือนกับหน้าแรกที่เราได้บอกไปนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำแล้วก็คำสั่งซื้อสูงสุดไว้ให้เนาะสามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลย ก็จะมีทั้ง Facebook นะคะ YouTube TikTok IG Instagram Twitter นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองเนาะก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์บริการค่าบริการนะคะ เริ่มนับปริมาณแล้วก็ยอดคงเหลือนะคะ แล้วก็สถานะออเดอร์ตรงนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้เลยเนาะหากออเดอร์ล่าช้านะคะ ก็เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้ขออภัยค่ะ Copy เลขตรงนี้นะคะ แล้วมาที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เลือกออเดอร์ของเรานะคะ หรือการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยเนาะเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆเรานะคะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 3%กันเลย จากการที่เพื่อนได้มีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ KM SOCIAL ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ ได้ยอดไลค์ได้ยอดผู้ติดตามไม่พอเนาะยังมีการสร้างรายได้เสริมให้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดกดใจเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะอยู่ที่7ใจขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วเนาะจากเมื่อกี้แค่7ใจนะคะ ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น39ใจแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบจำนวน50ใจที่เราได้ทำการซื้อไปเมื่อกี้เนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ